สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่องนาย ชาแนลครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้นะครับ อุปกรณ์ของก็มาครบแล้วพี่น้องนะครับ สิเฮ็ดกำแพงใหม่ มื้อนี้รถตู้อยู่นี่ครับ ทีมรถตู้นะครับ นี่แหละครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยพี่น้องครับ อุปกรณ์นี่ครับ มาส่งเรียบร้อยนะครับ หินกับทรายนี่ครับ ก็มาส่งแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ประตูนี่ครับ เฮาบ่ทันได้ติดก็เพราะแบบนี้ครับพี่น้อง รถหนักรถเบาเข้านะครับ หินทรายเหล็กมาส่งแล้วพี่น้อง ปูน บ่พอเฮาก็สั่งใหม่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ นะครับ มาเบิ่งความคืบหน้า เดี๋ยวรอช่างเพิ่นเข้ามามื้อใดนะครับ สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา มีความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังอ่ะ จะดุ อิหยังอีก เฮ็ดหยัง ฮะ อิหยังนี่ โอ้ บิล บิลค่าของ เขามาส่งมื้อใด โอ้ มาส่งวันเสาร์พี่น้อง นี่ ค่าของ บิล โอ้ บ่ทันได้มีเวลา นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ทีมพ่อบ้านเพิ่นก็พักผ่อนนี่ครับ โอ้ พี่น้อง ดินสูงแฮงนี่ครับ อนาคตก็บ่แน่ครับ รอเบิ่งนะครับ เพื่อได้ยกบ้านหลังนี้ขึ้นอีกนี่ครับ เพราะว่ามันต่ำแฮง คันฝนตกน้ำคือสิไหลมานี่ครับ ทางพี้ นี่ครับ บินจะหินปูนทรายนะครับ ลวดมาส่งแล้ว โอ้ หญ้าเขียวดีพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหดน้ำซุมื้อนะครับ เพิ่นหดน้ำซุมื้อ ทีมพ่อบ้าน เขียวดีนะครับ เพราะว่ามันก็มื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ ก็ลมแฮงนะครับ ลมแฮงเลยพี่น้อง ฝุ่นก็ไงเข้าบ้านแน่นะครับ นี่แหละครับ เตรียมความพร้อม ก่อนช่างสิเข้ามา สิเฮ็ดกำแพงใหม่นะครับ สิเอาอันเก่าออกนะครับ รื้อเก่าออก เพิ่นสิเฮ็ดคือฝั่งทางพุ้นนะครับ ทางราว มีราวสแตนเลสพร้อม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ มื้อนี้ก็วันจันทร์แล้วพี่น้อง วันทำงานครับ เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ วันที่ 1 เด้อพี่น้อง วันที่ 1 มีนาครับ มีงานอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ เพราะว่ามันเป็นงานบุญนะครับ เข้าฟรีเด้อพี่น้องนะครับ บ่ต้องเสียเงินนะครับ เข้าฟรีนะครับ เจ้าภาพเพิ่นจัดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ อยากเชิญชวนพี่น้องมานะครับ ใกล้ๆ บ้านนะครับ เป็นบ้านป้าผมเองนะครับ เพิ่นจ้างมานะครับ อลังการงานสร้างเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทุก นี่ครับ จัดใหญ่นะครับ วันที่ 1 มีนาเพิ่นก็แสดงอยู่ใกล้ๆ บ้านเจ้าของครับ นะครับ บ้านอีหล่า บ่ต้องเดินทางไกลนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปข้างหลังบ้านเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งนะครับ บ่ได้พาพี่น้องย่างเลาะหลายมื้อแล้วครับ บ่ได้เข้ามาเพราะว่าติดงานนะครับ ก็เพิ่งมาจากนครสวรรค์นี่พี่น้องครับ ก็เดินทางไกลแน่นะครับ เพิ่งมานะครับ กลับมาจากนครสวรรค์ไปนอนคืนเดียวนะครับ แล้วเบิ่งหลังบ้านเบิ่ง บรรยากาศร่มรื่นครับ หญ้ากำลังออกนี่ครับ รดน้ำซุมื้อ นี่ครับ ต้นกระโดนกำลังปลงใบใหม่นี่ครับ ผมว่าแต่มันสิตายครับทีแรก กำลังปลงใบใหม่นี่ครับ เห็นมันแห้งๆ ว่าแต่สิตาย นะครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ทีมรถตู้เพิ่นก็มาอยู่บ้านพักผ่อน เขาไปอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วนะครับ ทั้งน้องทั้งแม่น้อยนะครับ สะอาดเรียบร้อยดีพี่น้องนะครับ เป็นสวนแล้วนะครับ ส่วนเฮ็ดกับข้าวก็อยู่ทางพี้ ห้องหลังบ้านนะครับ บ้านหลังเก่าก็สะอาดดีเรียบร้อยดี เก็บเมี้ยนนะครับ ออกพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ความคืบหน้านะครับ เพิ่นก็เอาอิฐหินปูนทรายนะครับ เหล็กมาลงมื้อเช้านี้นะครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันนะครับ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วอีกบ่โดนช่างเพิ่นก็สิเข้ามานะครับ เฮ็ดใหม่นะครับ เอาล่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ